ลงเบิดหน้านี่ปะ
ลงเลย
อืมจะมาสวัสดีครับผม มามื้อนี้มามามากินเนื้อย่าง
เฮ็ดเฮ็ดยังครับมื้อนี้
โอ้ยอิหยังวะกระเพาะกระเพาะย่างครับ อืม
โอ้นี่นะครับมื้อนี้เพิ่นก็ ซุมเฮากับทีมงานก็สิมาปิกนิกเนื่องจากโค อัน เกาหลีเนาะเพิ่นมีมาตรการกักตัวห้ามเกินห้าคนว่าซั่นญ้อน คนไทย อันติดโคโรนาเป็นจำนวนมาก ปีใหม่นี้ก็เลยบ่ได้ไปไสครับก็เลยได้มานั่งอยู่หน้าห้องซุมเฮาเองเนาะครับเนาะ
กินกันเลยพี่น้องเลย
อย่างนี้เฮาก็ ซึ่งนี้เฮาก็ เอาเตามาตั้งร้อนๆกลางหิมะ
อืม
อันที่สิหลายมหาศาลนะครับเนาะ
ที่ช่วยไหนอ่ะ
ไอ้เสื้อไม่มาเลยกลัวเป็นคนดังว่างั้น
เออแสน
อืม
อืม
แล้วนี่ก็ผู้ใหญ่บ้านก็ ทำการปิกนิกหน้าบ้านนะครับเนาะนี่ผักก็สดๆเนาะ
เบา ไม่ใช่ผู้ไหนบ้าน
เบา
ก็ซอ
เบาขอศอกนะครับเนาะเจียวยั่วๆครับเอาได้ไหมทำการย่างให้เบิ่งเนี่ยนั่นนะ เปิดได้ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
สนใจไปซื้อน้ำผลไม้นะครับ
โอ้ ตกน้ำหมูสามชั้นนะ
นะฮะไม่ทันเนี่ย
เอกมันดีลง
นี่มี อ่านครับหน่วยอันผลไม้มาแล้วครับโอ้หวัดดีกล้องนะครับ
สวัสดีครับผม
หมดหนาวเนาะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับผม
เป็นไงครับบรรยากาศวันนี้ดีวะ
อ่า
ไม่มาตรงนั้นเด็ด
หนาวจังหน่อย <laughs> หนาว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 แห้งครับ
เอาเลยพี่นนท์ลุยเลย
ตอนนี้ขอสอบเป็นยังนี่
ครับ
ลุยเลยครับไม่ต้องรออะไรครับเราจะกินแบบธรรมชาติไม่มีพิธีเกาะพิธีการอะไรครับอันนี้
มื้อมื้อนี้เฮาปลอดสาร ปลอดสาร
คือผักสวนครัวเราเองครับ
กล้องเห็น
มัน
ได้ครับได้ครับนี่
มันก็หมุนปุยๆแล้วต้องพยาบาลเออเราขอสอบ
เมื่อวานน่ะหนาวันนี้ไม่ค่อยหนา
คือสิหนาวนะครับเนาะ
ครับโอ้ยบอกแห้งเด้อสัตว์หนึ่งก็จะเห็นให้
เห็นบ่ เขาเจ้าอยู่ที่ขนาดของคู่ฟังเขายังมาเอาเลย โอ้ยพี่น้อง ผมกับเบาดีแคงกำลังจะทำการชิมเนาะ เสียงไว้แล้วบ่
เดี๋ยวเราสอง
มื้อนี้เฮากินแบบปลอด
ให้ให้ไผเป็นคนถ่วงฮะ
กินแบบปลอดสารพี่น้องเอ้ย
สอดจานยัง
ปลอดปลอด ปลอดสาร
เขาเรียก
ปลอด สารแอลกอฮอล์ในร่างกายครับ
มีเขาเรียกยังว่าเวอร์ชัน อันมีเดียมแบร์บ่
มีเหลี่ยมมีเหลี่ยม
อ้าวพี่น้อง
มีเหลี่ยมแน่
กลางหิมะยั่วๆอ้าม
เฮ้ย
กินได้บางเรื่องนะปวดฟันตุ้ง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 
อืมอยากฟันก็ไปฟันสิ อุ้ย คนละฟัน
ต่อไป
ลงเบิดหน้านี่ปะ
ลงเลย
ร่มบูดเบาขาซอขนาดนะครับเนาะ
เกือบลืมแล้วนี่
อันนี้อะไร ไขมันเหรอ ไขมันและเกลือ ไขไขมี
ไปมั่ง
ไขมันครับเกลือไม่น่ามีเอาไว้ก่อนนะนี่
เกลือ
อืมห้าปี
มีหมอยด้วย
รอขอสอบก็บถึง
หม้อ หม้อ
อันนี้ใช่ที่มันอยู่ในนี้บ่อยไหมอ๋อกระดูกอ่อน หรือว่าที่มันเห็นข่าวๆนะ
มาครับพี่น้อง
เย็นหมดละ
บรรยากาศดีๆ ของพวกเรา ครับผมจะกินโซ่แล้วกาหิมะอีดีนี่นะมีไฟเสือกเนี่ยนี่มึงไฟเฮ็ดได้ดอกติดลบจากองศาพยาบาล เอออันบ่าวขอสอติดลบจากองศาก็ยังมาสิ้นกับสื่อนะครับเนาะ
น่าจะเบิ่งอยู่ครับพี่น้องเลย ยึดโลกครับอยู่
ครับกินโซ่เฮา ครับ
มันสิบองศายี่สิบองศา
เดี๋ยวจะ
เบาลำตัวกำลัง
มาลำตัวลองสิซิมครับ
เออเอา
อ่า
เป็นไงครับ
บอกแบบตัว
รสชาติแซ่บบ่
เสียดายครับพี่น้อง
บอกตัวบอกข้อศอกเหรอเออไม่บอกอะไรนะ
ข่อยมีแข้งด้วยข่อย มีแข้งมีแข้งมีมีแข้งเนี่ยน่อง
อ่ะ อืมบอกบอกปีน่อง
อืมทานเลย มีแข้ง
ว่าพี่น้อง
อือหือ
นี่นะครับผม
ไม่หวานแล้วอันเบาลำขอศอกมันร้อนหนาวเหรอ
อันนี้วันนี้เรา
รอขอสองแนว
จากหนาวเนี่ยอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
อะไร
ดื่มน้ำผลไม้เลยครับคนนี้
มื้อนี้ปลอดสารครับกินแบบมีน้ำผลไม้จักหน่อยครับ อือหือด้วยพี่น้องด้วย
ปลอดสารไทย
อ๋อ
ปลอดสารไทยคม
มาขอสอบทำการนี่แหละ
อื
พอได้ไปใช้เนาะวันหยุดเฮาวันนี้เนาะปิกนิกอยู่ห้องเนาะ
ม
พี่น้องอันนี้น้ำผลไม้ชนิดหนึ่งนะ
เฮ้ยไฟดับหรือเปล่าไฟเนี้ย
ฮะ
ไฟดับหรือเปล่าแก๊สหมดหรือเปล่า
ไม่นะ เบาดีติ
อืม
เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
ใช่ไหม
เปลี่ยนแกน
แก๊สจะหมดใช่ไหม
สงสัย
ให้รถบ่
โอเค
ยังมีนิดๆอยู่นะ
อืม
เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
สดๆเลยพี่น้องเพีย มาน้ำแข็งนี่ครับ
อ๋อล้มล้มล้ม
น่า
อืมเพีย
อืม
ล้มล้ม
บ่ได้กินโซ่อยู่
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งมุมไกล
ว่าข้อสอบมันได้กินโซ่เยอะ
จะค่ำบ่อืมสิเสียมันคือน้ำแข็งบดบ้านเฮาบ่
ไก่โพด <laughs> มันไก่โพด
อืมเอาอยู่บ่เหรอ อืมจะค่ำบ่เนี่ย
อันนี้เอาน้ำในลาด
เอ่อจะคำมึงด้วยเอา เรียกว่าขอสอกินหิมะโซ่นะครับนะเพราะว่าอัน
อืม
<laughs> หิมะก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืมโอ้แซ่บ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อืม
จาง
ขอรสชาติไหมเฮีย
โอ้จางจังเลย
จางแห้งครับ
เฮ้ยเย็นเชียว ยังอ่ะยังน่ะประมาณรับตัวไปไปไปเบิ่งเจ้ายังน่ะ
เอาใส่ใส่ใส่
เอา เอาแล้ว
อยู่ไสอยู่ไส
พุ่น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 
สี่กันที่ข้าง
พุ่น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 
อ๋อบอก
ใส่ใส่ใส่ยัง ใส่ใส่
นี่
ยังเนาะ ใส่ใส่ใส่ อีดอีดโอ้ยบ่แม่นหนูช้าง
อืม
ช้าง โอ้ยช้าง้
โอ้ตายแล
แล้วได้ช้างมัน
วของดีได้ของดี เดี๋ยวมาเสียงไว้นี่
โอ้ยไปย่างไปย่าง
โอ้ยเซ็ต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 หาข้อมันไป
อืม กระดูกแก๊สแก๊สลมพัดใช่ไหม
แค่นี้นะ
อ่า
มีอยู่
นี้หนึ่งแค่นี้
มันเย็นพอดี
เย็น
เอาไปไง ก่อนจานอยู่เจ้ามือเลย
อืมเปิดจานครับ
เดี๋ยวปลาสิจัดจานอีกแล้ว
กินครับกินครับพี่น้อง
สงสัยพ่อใหญ่ ยังก่อน พ่อใหญ่ยังก่อนแล้วซื้อ
ขอสอง
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เขาสอบหนาว
อืม
ที่แรกกับหนาวนะครับนั่งไปว่ามันหนาว ไม่มีอะไร
ดีแล้วพี่น้องมื้อนี้เบิ่งอยู่
มันมันคือน้ำแข็งเลย
เกาหลี อู้แสงแดด
อืม เราก็บอกกินโซ่กิน
กินกินให้มันอิ่มนะครับเนาะแล้วก็ไปนอนต่อนะครับวันนี้เนาะได้เครื่องดื่มของเราเอง
กินโซ่กินนะกินนะโซ่เนี้ย
ผู้บ่าวเขาสอบก็มากินโซ่นะ
ทำยังไงนะผู้ว่ารับตัว
อ้าวอ้ามอ้ามไอ้ลำโตก็กินเป็นไงครับวันนี้เป็นไงบรรยากาศได้บ่ถือว่าได้เนาะ
ได้นะครับได้อยู่
ได้กินเนาะ
ได้กิน
คือเจ้าคือใส่เสื้อแขนสั้นกว่าหมู่เลยครับ
หนาวครับผม
เอาหยังเฮ็ดปอดครับ
อืม
อ้ายเจ้าเอาหยังเฮ็ดปอดครับอ้ายลำตัวครับผมซื้อลำตัวอยู่เนาะเจ้าเนาะ
ครับตัวตัวไหมเดี๋ยวมาจากที่ตัวเก่ง
อืม
ล่ำล่ำล่ำตัวคือกี่ตัวล่ำ
อืม
แซ่บป่ะ
ชอบครับอืมชอบแล้ว
อันนี้เขาสอบ
อืม
อืม
โอ้แซ่บมึงครับพวกคนกินทาแซ่บแฮง
มอม กินให้ข้าเจ้าเบิ่งแหน่
อืม
ท่ามกลางหิมะเอ้ยหิมะเป็นแบบใด
อืมครับ
ฮะ
มื้อนี้แซ่บบ่จางปานใดมื้อนี้ แสดงว่าเพิ่นใส่น้ำปลาหลายชูรสหลาย
อืม
แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บแห้งหัวใจบ่อยู่
อืมครับกิน นะครับจะซูมให้ดูน้ำแข็งในหลังคานะครับนะ โอ้
มาทานบ่มาทานบ่พ่อใหญ่ข้อสอบ
แก้วอาหาร
มาทานมาทาน
มาทานบ่
มาทาน
มาทานบ่
มาทานเลย
มาแต่ไสอีกเอาสมมุตินะมาแต่ไสอีกอันนี้
มาใส่
โอ้ยมีคนกินมาเนี่ยโอ้ยขับเจียวห่อยั่วๆ
อืม
อ่า อืม
อืมยาวพี่น้องยาว
เปิด
สงสัย
ไอ้
ขาดแต่เสียงเพลง
ผู้บ่าวผู้บ่าวบีแข้งกันใส่
อืม
ดนตรีมาล่ำให้เด้อ
อื้อหือเอาเพลงใช่เหรอเออเอา สิใส่เพลงให้ดอกอะ
เอาแบบ
บ่เคยพ้อหิมะเนาะครับเนาะ
แต่ว่ามันไม่มีหิมะไงลมมา
มันจักหน่อยจั่งปิดคลิปเนาะครับเนาะ อืมครับมื้อนี้ บ่มีหยังหลายเนาะคลิปนี้เนาะ พอพอพอว่าซั่น ฮะอะไรนั่นน่ะ
สารนั่นนั่นสารละลาย
เออเนี่ย
สารละลายหิมะ
เขาเจ้าวานไหม
ก็แล้ว
เว้าอีหลีบ่พยาบาล
เขาเจ้าวานบ่เพื่อ
ผมว่า
ไม่หวานจะมาเช้า
เอาใช้เกลือเนี่ยเกลือหวานเลย
เว้าอีหลีติ
อืม
เต็มหนึ่งน่ะ
ชิมดูดิ
มันมันก็อากาศมันก็ดีอยู่เนาะ
อ่า ดีนะบ่เห็นสิหนาวเลย
บ่หนาวเลยซื่อๆอยู่
มึงนั่งตากแดดคนเดียวอ่ะคนอื่นเขานั่งก็ไม่ร่ม
ใช่เลยแดดมีผลอยู่ดิ
เอ้ยแดดมันร้อนเลยเด้อ
มึงนั่งตากแดดคนเดียวแล้วคนอื่นก็นั่งในร่ม
นี่พยาบาลกินเอากินเอาคนอื่นบ่เห็นกินเลยมารับตัวมันยังอันนี้มามาเบิ่งตัวนี่มันยังนี่เขียวๆนี่
มันบ่ายบ่ได้มือมันเย็น
นี่ครับเนาะเบิ่งเฮาจะให้เบิ่ง นั่นก็คือผักสดๆนะครับนะโลกที่น้ำแข็งนะครับนะ
เย็บมาซิมรู้เหรอ
เราจะให้เบานำตัวซิมนะครับ
บอกว่า
ซิมซิม
ว่าเราตัวซิมบ่ได้ครับ
อันนี้ก็
ชิมเลย
โอ้ยมันเย็นมากเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าเขาสองคนนี้อยู่ได้ยังไงนะครับ กับความหนาวติดลบสิบองศานะครับ
ช่างแดดแดดมาให้
โอ้ยคงจะลำบากหน่อย ปิดคลิปอยู่ว่าไปกินทั้งเทิงภาษาถ้าหนาวก็ได้
เนาะ
ฮะ
ใบมะกรูดนะ
ฝาก
ต้มยำตำต้มยำนั่นไงแน่
ฝากกดติดตามช่อง ฝากกดติดตามช่องเฮาใน YouTube เดี๋ยวเขียนสคริปต์ให้เป็นงั้น
เอาเลยแม่เบาหน่อย
ฝากเขียนตามด้วย
เบาหน่อยแม่คนสิดังเบาได้เลย
ฝาก ฝากติดตาม อ่า
อันนี้ไม่ได้เลย
กดไลค์กดแชร์ช่องใน YouTube เฮานำเด้อครับ ช่องหยังช่องหยังช่องหยังช่อง
เอาไปเบาจะเจ้าไปนั่งกัน
เปล่า คือวะ เดี๋ยวข้ามกันได้พี่น้องเลย
อันนี้ก็ ก่อนจากกันก็ขอฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับพี่น้องเด้อนี่นะอุตส่าห์ลงทุนแฮงมื้อนี้ ลงทุนมากินในหิมะให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะต่อไปอยากให้เราเฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์มาได้ครับไปเฮ็ดให้แน่นอนครับถ้ามีเวลาครับแต่ว่าห้ามเกินห้าคนครับเรื่องช่วงนี้เขาลามาคนไทยคนไทย ไทยอันติดโควิดมาหลายนะครับเนาะแต่ก็บ่เป็นหยัง เอาส่ำนี้นะครับ
เขาอ่านพะแยเขาสอบมีหยังบอกว่าอ๋อ
คลิปนี้ผมยังมากมายพี่น้องอิ่มแล้วมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับหนาวไม่ยังดอก
เออ เบิดเลยครับพี่น้องเนี่ยเหลือซ้ำนี่นะครับเบิดเลยอันที่เรากินซื้อมาเมื่อกี้เบิดเลย
เบิด เบิดเลยครับ
มีหยังนะครับเนาะมาเปลี่ยนบรรยากาศหน้าห้องคือเนาะบ๊ายบายกล้องเนี้ย
เยอะ เยอะ